โอ้ วัยรุ่นบางระจัน แก้ว เสียงถอยโดเรมอน ได้กี่เที่ยวแล้ว ได้กี่เที่ยวแล้ว ฮะ
สี่
เดี๋ยว มีผู้สาวนั่งในรถด้วยนี่ โอ้ไปด้วยไปด้วย โอ้ไม่เปิดละ เปิดไม่ได้หรอ
ไม่พี่ล็อกไว้ไง
แอร์เย็นด้วย
แอร์ไม่ค่อยเย็นแล้ว แอร์ไม่ค่อยเย็นเลย
ซ่อมหมดเท่าไหร่
ซ่อมหมดห้าร้อย
มันเป็นมันเป็นอะไร
น็อตมันคาหรอ
มันเป็นกับเรา ตีฝาท้ายไง เวลามัน มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเวลามันลงมา มันกระเทกปัก
ไม่ดินมันอยู่ในกระบะด้วยเวลาเราลงน้ำอ่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อยู่นู่นงานคิวอ่ะ
มันลงแรง แล้วเวลาเราตีฝาท้ายอ่ะ
อืมกระชากไอ้ปุ๊บปุ๊บ
ดัมมันมันไม่ได้กระดกถอยหลังนะมันกระดกมาหน้า แล้วมันทำให้น็อตขาด
อันนี้ ใส่น็อตใหม่ปุ๊บ เจาะใส่น็อตใหม่ปุ๊บ พี่ให้แกเชื่อมนี่เลยเชื่อมล็อกไว้ ข้างล่างอ่ะ
แล้วไอเป็นเหล็กเหมือนเหล็กเส้นเหล็กแผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำ เอ่อทำล็อกแบบเนี้ย
อืม
ล็อกไว้อย่างงี้เลย
ตามจริงมันก็สมควรที่จะต้องทำ
ล็อกสองข้างเลย
คือผมก็ทำ
ไม่งั้นถ้าเวลามันลงปุ๊บ มันอันตรายนะเวลาลงปุ๊บมันนี่เลยถ้าไม่คอยหกอ่ะ
อ่า
แอนลงมาอย่างนี้เลยเห็นแล้วเสียว เมื่อวานเมื่อวานมันคารถไถด้วยแหละถ้าไม่คารถไถก็ยกดำดูอยู่ คารถไถด้วยก็เลย ไม่เนี่ย ไม่ได้ยกดู ดูเมื่อเช้าว่าจะจะอาจจะระบีอยู่
เดี๋ยว
เงาะเงาะเลย
ถ้าวิ่งอีกสักห้าหกวันเรียบร้อยเลย
โอ้ไม่ต้องอีกห้าวันละวันนี้แหละ เสียเสียเงินซื้อบอกเลยแหละ
อืม เสียเงินแสน
เสียเงินเสียนแล้ว
เนี่ยงานแต่งานนี้ใส่ดินน้อยดีแล้ว
ถือว่าโอเคอยู่
อันนี้ทำไมลมมันออกน้อยแล้ว
ตู้มันเริ่มตันแล้ว นานแล้วเนาะ
ต้องเปลี่ยนตู้ไหม จบ
เซโก้จะ แกได้รถแล้วไม่ใช่หรอ
อืมไม่รู้ได้ล็อกกี้มั้ง
ร็อกกี้ วายร็อกร็อกร็อกไม่มีวันตาย แต่ร็อกร็อกนี่อยู่ไกลนนท์เนี่ยร็อกไม่มีวันตายจริงๆนะแต่
ล็อกจะตุงขายแล้วเด้อ
ขายได้หกสิบสองเฉยเหรอ
คนละหาสารคามมาซื้อ
เออ ขายได้หกแสนสองเฉยมันขายได้อยู่แล้วช่วงหน้างานนนรถอ่ะเนี่ยช่วงนี้มันช่วงหน้างานรถแพงอยู่แล้ว ช่วงหน้าฝนรถถูก ใครๆก็อยากขาย
มันหมดประโยชน์เลย
อืม
ดินจะหมดแล้วไปเอาตรงไหนต่อเอานี่แหละว่างนี่นานี่แหละ
เฮ้ยของโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ก็เห็นเขาปักเอานั่นเอาไว้ปักธงไว้
ใช่หรือเปล่า
ปักใส่ถุงอย่างนั้นนะนะ
มันใช่ของโรงเรียนไหม กลัวไม่ใช่ของโรงเรียนนี่ซวยอีก
ถามเจ้าของงาน
เขาทำไมขยายใหญ่แต่ว่าตรงเนี่ย ไอ้ตรงเบิร์มเนี่ย
เขาให้บล็อกไง ให้บล็อกเพิ่มหรือเปล่า ไม่ให้น้ำมันซึม
อันนี้มันต้องบล็อกบล็อกให้มันทะลุไปหาฝั่งนู้นเลยมั้งเนอะ ทะลุไปหาทางเก่านู่นน่ะ ซ่อมรถสองวันหมดพันกว่าบาทอะ หยับเลย วิ่งงานยังไม่ได้
พี ที โอ พี ที โอ
ไหนโออะไรโอปิดแล้ว
เมื่อกี้เหรอเสียง
ไหน
เสียงอะไร
ใช่เสียง น้ำมันลง โอปิดพยาพี่นี่ดำพี่ปิดตลอด น้ำมันสุดปิดเลย ถ้าแกไม่ได้น้ำมันไม่ให้วะ ส่วนกับแกตรงสายเก้าอ่ะ
เอาไว้ให้ ไม่ได้เอาไว้ให้
นนนน
วันนี้ช่างวินมันรูรถมั้ง
นนเติมแล้ววะ
เติมแล้วห้าร้อยไปถง
ตรงก็เติมห้าร้อย
อืม
เอ้า อะไรนี่วิดดัมซิ่งป่ะ
อ่ะ
วิดดัมซิ่ง
โอ้โหติดเลย มาแต่ใส่อีก
คนติดตามเท่าไหร่แล้วไม่รู้ ดัมซิ่ง
มาแต่ใส่อีก
มีปัญหาเชื่อม เลยปรึกษาช่างกล้อง อีกอย่างวะ โอ้ เอฟ ซี
นี่หรอบินนี่หรอ
ไม่ไม่ใช่
บินอะไรเชื่อม แคมป์ อย่างนี้น่าจะหลายเดือน
จันชูอยู่นี่ตลอดเลยวะ
อยู่นี่แล้ว
หยับเลยเรา
ก็ถ้าแกว่าเห็นว่าอยู่แต่ตรงนี้นะ ดีผมว่าดีนะรถอยู่ตรงเนี้ยมัน
มันไม่ช้ำ
มันไม่ช้ำเลย
ทำงานเรื่อย
แค่แค่โกยโกยดินบ้างอะไรบ้างเอง
ๆงานรายวันเนาะไม่ช้ำหรอก
ได้วันละสี่พันน้ำมันเขาไม่ใช่หรอ
น้ำมันเขา
สุดยอดแล้วหาที่ไหนได้แล้ว ยูทูบเบอร์ทุกวันนี้มีแต่ยูทูบเบอร์
พี่ยังใส่ยังไงตัดเดินหน้าแน่นอนเลย เจ็ดสิบเหรียญแล้ว ก่อนจากจะเกาโยกเลย
หมดดินแล้ว
ฮะ
จะหมดแล้ว ตรงนี้ให้ลองไหม
ปกติตรงเนี้ยมันสูงเลยเนี่ยฝั่งเนี้ยปกติต้องลอกแต่ตั้งแคมป์อะ
เป็นแคมป์ไหม
ตั้งแคมป์ก็เลยนี่เลย
นี่มั้งเอาดินสต็อกเนี่ย
โอ้เปียก
อ๋อไปเทปิดน้ำไง อันนี้เขาไปเททาง แล้วก็เอาดินสต็อกนี่ไปเทปิด
ล็อก ไปวะ
เอาไปเทบล็อกน้ำ ยังไงก็ต้องมาวิ่งอีกรอบหนึ่งแน่ๆตรงนี้
วิ่งเลย
ถ้าอื่นทำเสร็จเราต้องมาถมข้าง
กบ
กบข้าง
เหมือนเหมือนอยู่ไอ้ บ้านอะไรนะ
กระสัง
เราไป
สังบ้านอโนไทย
เมืองไผ่อะไรนั่นน่ะ
อโนไทย
เมืองไผ่เมืองไผ่
ไอ้ตรงหนองไม้งามนั้นก็ต้องไปวิ่งอีก
ใช่ เมื่อไหร่คนติดตามจะขึ้นถึงสี่พันวะ
อ๋อก็ถ่ายคลิป ตลกตลกว่า เลิกฮิตแล้วนี่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่กันเพราะว่ามันฝุ่น ฝุ่นนะ ใส่ม่านญี่ปุ่นดีกว่า ของญี่ปุ่นอะที่มันจะเป็นเนี่ย แล้วจะมีสามเหลี่ยมมาตรงเนี้ย ห้าพัน
อ๋อ เหมือนฉากหมอลำอ่ะ
ไม่มันจะเป็นผ้าเนี่ยขนาดนี้แหละเออนั่นแหละ
ก็นั่นแหละเหมือนฉากหมอลำอ่ะ
ห้าพันห้าถามมาแล้ว
ที่มีสองข้าง
ไอ้สามเหลี่ยมนั้นสามพัน
สามเหลี่ยมละสามพัน
เออสองข้างอ่ะ
โอ้
มันเป็นผ้าแบบ เขาเรียกผ้าอะไรวะ เหมือน ผ้า อะไรสักอย่างเนี่ยมันเพลงอ่ะ
เงินเดือน ซื้อแต่ไอ้สองข้างนี้เงินเดือนหมดไปแล้วเดือนหนึ่งนน
เออ แค่เสียงถอยผมเงินเดือนก็หมดแล้ว เสียงถอยโดนมาสี่พันหนึ่งอ่ะ
ครึ่งเดือนแล้วนะ
พร้อมผ่อน
แล้วไอ้นั่นน่ะโลโก้อีกเฉพาะแต่แต่เดือนที่แล้วนน หมดเท่าไหร่อ่ะ
อันไหน
เดือนที่แล้วอ่ะ
ของแต่งอะ
เออ
ของแต่ง
กระจอกกระเจ๊กนะไม่ใช่ธรรมดานั่นน่ะ
หมดเป็นหมื่น
ฮะ
มันไม่มีแต่อะไรญี่ปุ่นเนาะมันไม่ได้มีเป็นอะไรไทยที่ไหนไม่เคยซื้อสั่งของไทยมาเลย ตั้งแต่แต่งรถมา สั่งแต่ของญี่ปุ่นนี่เลยญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวไล่ไล่เปลี่ยนเลทไปทีละชิ้นจะเปลี่ยนไอ้มือจับประตู
สั่ง
เป็นแบบ มันจะเป็นแบบล็อกอันเล็กอะ
อ๋อเออ
อันนี้มันมันไม่สวย
มันมันมีล็อกเล็กด้วยใช่ไหม
มันจะเป็นแบบครอบอันเล็กอะที่มันจะไม่มีมาเงี้ย มันจะเจ็บกว่าจะดูญี่ปุ่นดูดูหรูกว่าอันนี้มัน ยังไงไม่รู้ไม่สวย โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
บอมครับ เจอ